สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเนาะ วันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Quick Trip นะคะ ก็จะเป็นทริปสั้นๆ อันนี้ก็จะไม่ได้ตัดต่ออะไรเนาะ เอาละสำหรับนะคะ Quick Trip วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ Graph Editor นะสำหรับมือใหม่เนาะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ใน Workspace ที่ชื่อว่า Animation เนาะ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ ตามปกติเนี่ยเราจะอยู่ที่ Layout ใช่ไหมเราจะย้ายไปที่ Animation นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยที่หน้าต่างทางด้านซ้ายเนี่ยนิชาก็จะเลือกนะระหว่างนะคะ Viewport ที่เป็นแบบ Render กับในส่วนของ Material View เนาะก็จะเลือก 2 ส่วนนี้นะคะ ตอนที่เราจัดการทำ Animation เนาะ ปกตินี้นิชาก็จะใช้เป็นตัวของ Material View นะ แล้วก็จะมีบางครั้งเท่านั้นนะคะที่แบบว่าอยากจะดูในส่วนของการ render แล้วก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะ แล้วก็งานปกติที่นิชาใช้เนี่ยจะเป็นแบบ Eevee นั่นเองเนาะ ถ้าเกิดว่าใช้เป็นแบบ Animation นะ โอเค อ่ะ ทีนี้นะคะ ทีนี้นะด้านล่างนะคะ ด้านล่างนะ จะเป็นในโซนของ Drop Sheet นั่นเองเนาะ ก็จะมีตัวของนะคะ keyframe ต่างๆเนี่ยที่เราได้ทำการทำ animation ไว้เนาะ ทีนี้บางทีเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ตัวของ Graph Editor นะ เพราะว่าระหว่าง keyframe เนี่ยมันจะมีการ interpolate นะ มีการ interpolate มี in เขาเรียกว่ามี in between อยู่ระหว่างนั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยนิชาจะใช้ keyframe เนี่ยเป็นแบบ constant นั่นเองเนาะ เพราะว่าจะใช้เป็นแบบ post to post เนาะ อ่ะ ทีนี้เข้าเรื่องของเรากันก่อนนะ นิชาจะไปที่ตัวของ Graph Editor กันเนาะ ไปที่ Editor Type นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ไปที่ Graph Editor นะคะ อ่ะ เปิดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะ ทีนี้จะเห็นว่า Graph Editor เนี่ยมันจะดูค่อนข้างยากนะคะ ดูค่อนข้างยากเนาะ เปิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะ มันจะเป็นแบบเส้นนะคะ เส้นต่างๆที่แบบดูค่อนข้างสับสนวุ่นวายนิดหนึ่งนะสำหรับมือใหม่เนาะนิชาก็แนะนำนะคะ ให้เราจัดการคลิกในส่วนของ normalize เนาะ แบบนี้นะ จะทำให้เราเนี่ยดูกราฟได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนาะ ตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็นะในส่วนของเมนูที่อยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นกระดูกชิ้นต่างๆ ที่เราได้ทำการ Active เนาะ ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระดูก torso นะคะ แล้วก็นะคะกราฟที่เราได้ทำการโฟกัสตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ location Y เนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ location X นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแกนต่างๆใน Blender เนี่ยมันจะถูกกำหนดด้วยสีอยู่แล้วเนาะ แกน X จะเป็นสีแดงนะคะ แกน Y จะเป็นสีเขียว แล้วก็แกน Z เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะ อันนี้ก็จะถูกแยกแบบ แยกไปตามนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเราดูนะ มันจะมี parody อยู่เนาะ ก็คือมันจะเป็น RGB นั่นเองนะ ก็ลองไปเล่นกันดูเนาะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะจัดการกับ Graph Editor นะ ก็แนะนำนะคะ ตรงส่วนนี้ในส่วนของ Normalize นั่นเองนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของ Quick Trip เนาะไม่มีอะไรมากนะคะ แค่จะบอกว่า <laughs> ให้มากด Normalize ตรงนี้ด้วยเท่านั้นเองเนาะ ไปละค่ะสำหรับทริปนี้